Vettech Channel.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Vettech Channel หัวข้อวันนี้จะเป็นอะไรนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
การดูแลดวงตาสัตว์เลี้ยงก็มีความสำคัญนะคะ เช่นเดียวกับการดูแลสุขภาพพื้นฐานทั่วไป เพราะดวงตานอกจากเป็นอวัยวะช่วยในการมองเห็นแล้ว ยังช่วยให้เราสามารถสังเกตความผิดปกติในร่างกายได้ด้วย หรือแม้กระทั่งความผิดปกติที่ดวงตาเอง เช่น ถ้าสุนัขมีการเจ็บตา ตาบอด หรือแม้กระทั่งมีลูกตาปูดโปนนะคะ จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของสุนัขเป็นอย่างมาก ดังนั้นการเฝ้าสังเกตนะคะว่าสุนัขและแมวมีอาการผิดปกติอย่างไรของดวงตา จะช่วยให้ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดปกติในระยะลุกลามได้ และถ้าบางอย่างถ้าเราปล่อยให้ระยะเวลานานเกินไป เช่น ตาอักเสบนานเกินไป ต้อกระจกต้อหินที่นานเกินไป ก็จะทำให้ส่งผลให้สุนัขตาบอด และทำให้ต้องสูญเสียตาข้างนั้นไปได้ค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาสังเกตความผิดปกติดวงตาของสัตว์เลี้ยงเราง่ายๆกันนะคะ อย่างแรกนะคะ สีของลูกตาที่เปลี่ยนไป เช่น มีตาสีแดงนะคะ การสีแดงนี่อาจจะเกิดจากเนื่องจากว่ามีเลือดออกในลูกตา หรือมีการอักเสบในลูกตาอย่างมากนะคะ ตาขุ่นหรือตาเป็นฝ้าอาจจะบ่งชี้ต้อกระจก หรือว่ามีการบวมน้ำที่กระจกตา ตาที่มีม่านตาที่ขยายและมีแสงสะท้อนออกมาจากจอประสาทตามากนะคะ ตัวนี้อาจบ่งชี้ถึงความผิดปกติที่จอประสาทตาได้ ซึ่งเรื่องนี้รุนแรงอาจทำให้สัตว์ตาบอดได้นะคะ การมีน้ำตาไหลมากนะคะ อาจบ่งชี้การระคายเคืองที่กระจกตา หรือมีความผิดปกติของการระบายน้ำตา บางครั้งเนี่ยการระบายน้ำตาถูกอุดกั้น ไม่ให้น้ำตาระบายออกไปที่จมูกได้ อันนี้เรียกว่าภาวะท่อน้ำตาตัน ซึ่งให้สัตวแพทย์เป็นผู้วินิจฉัยช่วยค่ะ การที่สัตว์เลี้ยงมีอาการเกาตานะคะ อันนี้บ่งชี้ถึงว่าสุนัขและแมวเนี่ยอาจจะมีการระคายเคืองที่ลูกตา และมีความเจ็บปวดลูกตาอยู่มาก บางครั้งเนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยเกิดขึ้นที่กระจกตา และถ้าปล่อยไว้นานนะคะ การเกาตาสุนัขและแมว มักจะทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองหรือที่เรียกว่า self trauma และทำให้อาการรุนแรงมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะกระจกตาทะลุและมีผลต่อการมองเห็นได้ค่ะ สัตว์มีอาการหรี่ตาหรือว่าหยีตานะคะ เราจะสังเกตได้จากว่าดวงตาสองข้างเขาเนี่ยมีการเปิดกว้างไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งลักษณะนี้อาจจะเกิดเนื่องจากเขามีการเจ็บตา สาเหตุการเจ็บตาของน้องหมาและแมวนะคะ มีได้อยู่ประมาณ สาม อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือมีการอักเสบข้างในลูกตา มีภาวะต้อหิน และเกิดแผลที่กระจกตาค่ะ การมีลูกตาปูดโปนหรือว่าถลนออกจากเบ้าตานะคะ ภาวะนี้ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินสำหรับดวงตา ซึ่งถ้าไม่รีบแก้ไขนะคะ อาจจะทำให้เกิดการตาบอดแบบเฉียบพลันและแบบถาวรได้นะคะ การที่มีลูกตาถลนเนี่ยอาจเกิดเนื่องจากมีภาวะต้อหิน หรือมีการที่ลูกตาหลุดออกจากเบ้าในกรณีที่สุนัขเป็นสัตว์หน้าสั้น เบ้าตาตื้นนะคะ จะทำให้มีภาวะลูกตาถลนออกมาได้ง่าย เมื่อมีการตกใจหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ การที่สัตว์เดินชนสิ่งของ ภาวะนี้บ่งชี้ภาวะตาบอดในสัตว์ได้นะคะ ซึ่งมีทั้งการตาบอดแบบเฉียบพลัน และตาบอดแบบค่อยเป็นค่อยไป ลักษณะนี้เราจะสังเกตได้เมื่อสัตว์ย้ายที่อยู่หรือไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย เขาจะเดินชนสิ่งของให้เราเห็นอย่างชัดเจน ไม่กล้าเดินหรือว่าไม่กล้าขึ้นลงบันได หรือแม้กระทั่งไม่กล้ากระโดดในพื้นที่ที่ไม่สูงมากนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยบ่งชี้การลดลงของการมองเห็นนะคะ ซึ่งต้องรีบพาสัตว์เลี้ยงของเราไปพบสัตวแพทย์เลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Vettech Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ